พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าว เลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระพรไม่ขาดสาย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับรายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอให้พระคุณความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอพระพรของพระเจ้านั้นเป็นของทุกท่านที่รักในการศึกษาพระวจนธรรมของพระเจ้าขอให้ท่านรักพระเจ้ามากๆในชีวิตของท่านนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 22 ข้อ 12 ได้กล่าวเอาไว้ว่า แต่พระเจ้าตรัสกับบาลาอัมว่าเจ้าอย่าไปกับเขาทั้งหลาย เจ้าอย่าสาปแช่งชนชาตินั้นเพราะเขาทั้งหลายเป็นคนที่ได้รับพร คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับ เราจะได้เห็นการตัดสินใจ ของผู้รับใช้ของพระเจ้าคือบาลาอัมต่อการที่พระเจ้าได้ทรงสั่งท่านให้ปฏิเสธคำเชิญของกษัตริย์บาลากให้ไปสาปแช่งคนอิสราเอลนะครับซึ่งบาลาอัมตัดสินใจปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้าอย่างทันทีนะครับไม่ลังเลโดยไม่เห็นแก่อามิสสินจ้างหรือไม่เห็นแก่ของกำนันที่ทางบาลากได้นำมากำนันท่านนะครับซึ่งเราจะมาศึกษาในพระธรรมของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้เพื่อจะได้เป็นบทเรียนสำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราทั้งหลายด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 22 ข้อ 1 ถึงข้อ 20 นะครับ ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมกันดารวิถีบทที่ 22 ข้อ 1 ถึงข้อ 20 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ บาลากใช้คนไปตามบาลาอัม แล้วคนอิสราเอลก็ยกออกไปตั้งค่ายอยู่ณที่ราบโมอับ ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนที่เมืองเยริโค ฝ่ายบาลากบุตรสิปโป ได้เห็นการทั้งปวงซึ่งอิสราเอลได้กระทำต่อคนอาโมไร ทั้งโมอับก็ครั่นคร้ามต่อชนชาตินั้นหนักหนา เพราะเขามีคนมากด้วยกัน โมอับกลัวคนอิสราเอลลานทีเดียว จึงพูดกับพวกผู้ใหญ่ของเมืองมีเดียนว่า คนเหล่านี้ทั้งสัตว์ของเขาจะมากินพืชผลที่ล้อมรอบเราอยู่หมดเหมือนวัวกินหญ้าในนา ดังนั้นบาลากบุตรสิปโปผู้เป็นกษัตริย์เมืองโมอับในเวลานั้น ใช้ผู้สื่อสารไปยังบาลาอัมบุตรเบโอที่เปโท ใกล้แม่น้ำในแผ่นดินอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของท่านโดยกล่าวว่า ดูเถิดชนชาติหนึ่งออกมาจากอียิปต์เข้าแผ่คลุมผิวโลกกำลังพักอยู่ตรงข้ามข้าพเจ้า ขอเชิญมาเถิด ขอสาปแช่งชนชาตินี้ให้แก่ข้าพเจ้า เพราะเขาเข้มแข็งกว่าข้าพเจ้ามาก ชรอยข้าพเจ้าจะสามารถรบชนะเขา และขับไล่เขาออกไป จากแผ่นดินของข้าพเจ้าได้ เพราะข้าพเจ้าทราบอยู่ว่า ถ้าท่านอวยพรแก่ผู้ใด ผู้นั้นจะเป็นไปตามพรนั้น และท่านสาปแช่งผู้ใด ผู้นั้นก็ถูกสาปแช่ง ดังนั้นพวกผู้ใหญ่ของเมืองโมอับกับพวกผู้ใหญ่ของเมืองมีเดียนก็ถือค่าการทำอาถรรพ์นั้นออกไป ครั้นเขาทั้งหลายมาถึงบาลาอัม ก็บอกคำของบาลากแก่เขา บาลาอัมกล่าวแก่คนเหล่านั้นว่า คืนนี้จงค้างที่นี่ก่อน เมื่อพระเจ้าตรัสอย่างไรแก่ข้าแล้ว ข้าจึงจะนำคำนั้นมาแจ้งแก่ท่านทั้งหลาย ดังนั้นเจ้าเมืองแห่งโมอับจึงยับยั้งอยู่กับบาลาอัม และพระเจ้าเสด็จมาหาบาลาอัมตรัสว่า คนที่มาอยู่กับเจ้าคือผู้ใด บาลาอัมทูลพระเจ้าว่า บาลากบุตรสิบโปกษัตริย์เมืองโมอับได้ใช้เขาทั้งหลายมาแจ้งแก่ข้าพระองค์ว่า ดูเถิดชนชาติหนึ่งออกจากอียิปต์มาแผ่คลุมผิวโลก ขอเชิญมาเถิด ขอสาปแช่งเขาทั้งหลายให้แก่ข้าพเจ้า ชรอยข้าพเจ้าจะรบชนะเขา และขับไล่เขาออกไปได้ พระเจ้าตรัสกับบาลาอัมว่า เจ้าอย่าไปกับเขาทั้งหลาย เจ้าอย่าแช่งชนชาตินั้น เพราะเขาทั้งหลายเป็นคนที่ได้รับพร รุ่งเช้าบาลาอัมก็ลุกขึ้นกล่าวแก่เจ้านายของบาลากว่า จงกลับไปแผ่นดินของท่านเถิด เพราะพระเจ้าทรงปฏิเสธมิให้เราไปกับท่าน เพราะฉะนั้นเจ้านายแห่งโมอับก็ลุกขึ้นกลับไปหาบาลากกล่าวว่า บาลาอัมปฏิเสธไม่ยอมมากับเรา บาลากได้ส่งบรรดาเจ้านายไปอีกครั้งหนึ่ง มีจำนวนมากกว่าและมีเกียรติยศมากกว่ารุ่นก่อน เขาทั้งหลายมาถึงบาลาอัมกล่าวแก่ท่านว่า บาลากบุตรสิบโปกล่าวดังนี้ว่า อย่าให้มีอะไรขัดขวางท่านที่จะไปหาข้าพเจ้าเลย เพราะข้าพเจ้าจะให้เกียรติแก่ท่านอย่างสูงแน่ ท่านจะให้ข้าพเจ้าทำอะไรให้ข้าพเจ้าจะกระทำตาม ขอเชิญมาสาปแช่งชนชาตินี้ให้แก่ข้าพเจ้า แต่บาลาอัมได้ตอบคนใช้ของบาลากว่า แม้ว่าบาลากจะให้เงินและทองเต็มบ้านเต็มเรือนของท่านแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกระทำอะไร นอกเหนือพระบัญชาของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพเจ้าไม่ได้ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ บัดนี้ ขอท่านยับยั้งอยู่ที่นี่สักคืนหนึ่งก่อนด้วย เพื่อข้าพเจ้าจะทราบว่า พระเจ้าจะตรัสเพิ่มเติมประการใดแก่ข้าพเจ้าบ้าง และพระเจ้าเสด็จมาหาบาลาอัมในกลางคืนตรัสแก่เขาว่า ถ้ามีผู้ชายมาเรียกเจ้า จงลุกขึ้นไปกับเขา แต่เจ้าจงกระทำตามที่เราสั่งเจ้าเท่านั้น จบพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 22 ข้อ 1 ถึงข้อ 20 คุณผู้ฟังครับพระธรรมกันดารวิถีในบทนี้นะครับเป็นเรื่องราวของชนชาติอิสราเอลที่ออกเดินทางมาจากประเทศอียิปต์เร่ร่อนอยู่ในทะเลทรายเป็นเวลาเกือบ 40 ปีแล้วนะครับเมื่อมาถึงฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนใกล้คานาอันแผ่นดินแห่งพระสัญญาของพระเจ้าที่อุดมไปด้วยน้ำผึ้งและน้ำนม แต่ขณะนี้ต้องมาทำสงครามกับพวกโมอับซึ่งเป็นสงครามนอกรูปแบบ พวกเขาใช้วิธีเชิญคนของพระเจ้ามาอธิษฐานแช่งสาปเหมือนคนไทยสมัยโบราณที่ใช้วิธีการจุดธูปจุดเทียนเผาพริกเผาเกลือ กล่าวคาถาคำสาปแช่งพวกศัตรูและเผาหุ่นของศัตรูอะไรแบบนี้นะครับคริสเตียนเรานั้นเป็นชนชาติอิสราเอลใหม่นะครับ เราเดินทางอยู่ในโลกนี้ที่แสนทุรกันดารและเต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากนานาประการ ในแต่ละวันเรากำลังเดินทางเข้าไปใกล้แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าขึ้นทุกที แต่ก็ยังไม่วายต้องพบกับศัตรูตัวสำคัญคือมารซาตานและเนื้อหนังฝ่ายโลกนี้ที่คอยต่อสู้ขัดขวางเราอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เราท้อถอยและถอดใจนะครับในพระคำของพระเจ้าได้หนุนใจเราว่า ขอท่านจงมีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธิเดชอันมหันต์ของพระองค์ คุณผู้ฟังครับแม้ว่าชนชาติอิสราเอลจะไม่รู้ตัวอะไรเลยว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าบาลากนั้นมีความกลัวจนตัวสั่นนะครับเมื่อเขาได้ยินเรื่องราวของชนชาติอิสราเอลที่ได้กระทำต่อพวกอาโมไร ชาวโมอับก็เกิดความหวาดกลัว ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าและเจรจากันอย่างตรงไปตรงมาว่า จะตกลงกันด้วยสันติวิธีอย่างไร เพื่อที่จะให้คนอิสราเอลยกทัพผ่านไปโดยไม่ต้องทำสงครามกันนะครับ คนโมอับคิดและคาดการล่วงหน้าในทางเลวร้ายเอาไว้ก่อนนะครับด้วยเห็นว่า จำนวนคนนับล้านนั้นน่ากลัวมาก ฝ่ายโมอับก็ครั่นครามต่อชนชาติอิสราเอลหนักหนา เพราะเขามีคนมากด้วยกัน โมอับกลัวอิสราเอลลานทีเดียว แต่ว่าความหวาดกลัวของบาลากนั้นทำให้เขาตัดสินใจในทางชั่วร้ายนะครับ บาลากได้ไปหาบาลาอัมที่คำพูดของเขานั้นศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะให้มากล่าวคำสาปแช่งคนอิสราเอลโดยในพระคัมภีร์บอกว่าขอเชิญมาเถิดขอแช่งชนชาตินี้ให้แก่ข้าพเจ้า เพราะเขาเข้มแข็งกว่าข้าพเจ้ามากชรอยข้าพเจ้าจะสามารถรบชนะเขาและขับไล่เขาออกจากแผ่นดินของข้าพเจ้าได้ เพราะข้าพเจ้าทราบอยู่ว่าถ้าท่านอวยพรแก่ผู้ใด ผู้นั้นจะเป็นไปตามพรนั้น และท่านสาปแช่งผู้ใด ผู้นั้นก็ถูกสาปแช่งด้วย คุณผู้ฟังครับจากการศึกษาในพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับเราดูเหมือนว่าบาลาอัมจะเป็นคนของพระเจ้านะครับเพราะว่าเขาสามารถสนทนาติดต่อกับพระเจ้าได้ พระเจ้าเสด็จมาหาบาลาอัมและตรัสกับท่านนี่เป็นพระคัมภีร์ที่บันทึกเอาไว้นะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งน่าสนใจนั่นก็คือว่าบาลาอัมนั้นเขารับเรื่องจากบาลากเอาไว้พิจารณานะครับเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องที่ไม่ได้ตอบปฏิเสธหรือตกลงในทันทีทันใดนะครับแต่ท่านกล่าวกับพวกผู้สื่อสารของบาลากว่า คืนนี้จงค้างที่นี่ก่อน เมื่อพระเจ้าตรัสอย่างไรแก่ข้าพเจ้าแล้ว ข้าจะนำคำนั้นมาแจ้งแก่ท่านทั้งหลาย นี่อาจจะเป็นหลักการในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าใครจะพูดหรือนำเสนออะไร หรือก่อนที่เราจะตัดสินใจ ลงมือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด เราจะต้องนำเรื่องขึ้นทูลต่อพระเจ้าอธิษฐานและปรึกษาหารือกับพระองค์ในทุกกรณีเลยนะครับ ซึ่งเราเห็นว่าบาลาอัมนั้นได้รับคำตอบจากพระเจ้านะครับในพระคัมภีร์บันทึกว่า ในคืนวันนั้นเองพระเจ้าได้เสด็จมาหาบาลาอัมและตรัสแก่ท่านว่า เจ้าอย่าไปกับเขาทั้งหลาย เจ้าอย่าแช่งด่าชนชาตินั้นเพราะเขาทั้งหลายเป็นคนที่ได้รับพร คุณผู้ฟังครับนี่เป็นคำตอบที่พระเจ้าประทานให้กับบาลาอัมนะครับ พระคัมภีร์สอนเราทั้งหลายด้วยใช่ไหมครับว่าจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ และคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล ทุกครั้งที่คริสเตียนอธิษฐานวิงวอนพระเจ้าทรงตอบเสมอนะครับ แต่คำตอบจะมาเป็นอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า และคำตอบที่เราเห็นว่าบาลาอัมได้รับจากพระเจ้านั้นที่พระเจ้าบอกว่าอย่าไปเลย ในการฟังคำตอบนี้เฉยๆดูเหมือนว่าไม่ยากอะไรนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วคำสั่งหรือคำตอบที่พระเจ้าประทานให้นั้นปฏิบัติยากมากนะครับเพราะว่าคนของกษัตริย์บาลากที่มาหาบาลาอัมนั้นได้นำทรัพย์สินเงินทองและสิ่งมีค่ามากมายมาให้กับบาลาอัมด้วยซึ่งแน่นอนใช่ไหมครับว่าเมื่อมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาเป็นของกำนัลในการตัดสินใจที่จะปฏิเสธนั้นค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่เราเห็นว่าบาลาอัมนั้นตัดสินใจตามที่พระเจ้าได้ตรัสสั่งในทันทีทันใดนะครับบอกว่าท่านไม่ไปด้วยเพราะว่าพระเจ้าไม่ให้ไปและพระเจ้าบอกว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ได้รับพรและก็ให้คนของกษัตริย์บาลากนั้นกลับไปโดยที่ตัวบาลาอัมไม่ไปด้วยนี่คือท่าทีแห่งการเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าของบาลาอัมที่เราทั้งหลายควรจะนำมาเป็นตัวอย่างสำหรับชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตประจำวันในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าและในการตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องใหญ่ที่ตัดสินใจยากนั้นเราสามารถนำบทเรียนของบาลาอัมนี้มาเป็นบทเรียนสำหรับชีวิตของเราทั้งหลายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่อธิบายสรุปเพิ่มเติมในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 22 ข้อ 1 ถึงข้อ 20 มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า นี่เป็นการตั้งค่ายพักแรมระยะยาวครั้งที่3ของคนอิสราเอล นับตั้งแต่เดินทางออกมาจากอียิปต์ ครั้งนี้เขาตั้งค่ายณที่ราบโมอับ เมื่อมองลงมาจากภูเขาสูง จะเห็นว่าพวกเขาเป็นฝูงชนกลุ่มใหญ่ มากับสัตว์ฝูงใหญ่ ซึ่งต้องการน้ำและอาหาร ซึ่งดูเหมือนเป็นภัยคุกคาม ซึ่งจะมากินทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆเป็นบันทึกการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนอิสราเอลกับบาลากซึ่งเป็นกษัตริย์ของโมอับ และบาลาอัมผู้ทำนายนอกศาสนา เบื้องหลังเรื่องราวนี้คือพระสัญญาดั้งเดิมที่พระเจ้าตรัสแก่อับราฮัมว่า เราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้า เราจะสาปคนที่แช่งเจ้า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรเพราะเจ้า บาลาอัมจึงไม่อาจสาปแช่งชนชาติที่ได้รับพรจากพระเจ้าได้ คุณผู้ฟังครับในพันธสัญญาใหม่ อาจารย์เปาโล อธิบายถึงการทรงเรียกที่ไม่มีการยกเลิกการเพิกถอนใดๆและการอวยพรของพระเจ้า แล้วสรุปว่า วิถีทางของพระเจ้านั้นเหลือที่จะหยั่งรู้ได้ พระคำตอนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเราในสองด้านด้วยกันนะครับคือ ในด้านหนึ่งนั้น เราทุกคนเป็นผู้ที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า พระพรที่ทรงประทานแก่อับราฮัมนั้นมาถึงเราทุกคนผ่านทางพระเยซู ขณะเดียวกันในอีกด้านหนึ่ง ดูเหมือนว่าพระเจ้า จะทรงอวยพรบางคนเป็นพิเศษ ซึ่งก็อาจจะทำให้เราเกิดความรู้สึกรุนแรงในใจได้ เช่นเดียวกับที่คาอินและบาลากมีความรู้สึกในตอนนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับขอให้เราได้อธิษฐานกับองค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์จะทรงเปิดใจเราให้ได้รับพระพรทั้งสิ้นที่พระองค์ทรงประทานให้ด้วยน้ำพระทัยที่กว้างขวาง และขอพระเจ้าโปรดช่วยให้เราชื่นชมยินดีเมื่อได้เห็นพระองค์ประทานพระพรแก่ผู้อื่นด้วย ขออย่าให้เราเป็นคนที่ขี้อิจฉาเกลียดชังหรือถูกล่อลวงให้ต่อต้านพระประสงค์ของพระองค์นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
พระเจ้าทรงรักเราที่สุดเปรียบมหาสมุทร กว้างใหญ่ไพศาลพระพรทางหลายได้ประทานสิ่งทานสิ่งของ ทุกประการเป็นของประทานมาจากพระองค์ ด้วยพระคุณกรุณมั่นคง ข้าทั้งหลายขอน้อมกายลงขอพระคุณพระองค์จนสิ้นลมปราณทุกคนข้าโมทนาคุณท่าน ด้วยใจมั่นทุกวันตลอดไป ทุกคนข้าโมทนาคุณท่าน ด้วยใจมั่นทุกวันตลอดไป พระบิดาบุตราวิญญาณขอทรงบันดาลช่วยศิษย์ทั้งหลายข้านี้ล่วงล้ำคำหยาบคายบางครั้งลงคิด ผิดกายใจ พระองค์ทรงได้เมตตาปราณี โปรดอภัยโทษให้ทันที ช่วยทุกคนหลุดพ้นโลกีทุกคนยินดีสารภาพกราบใจ คุณล้ำค่าเหลือขนาดับได้ไม่มีใคร จะเทียบเทียมทัน คุณล้ำค่าเหลือขนานับได้ไม่มีใคร จะเทียบเทียมทัน พระองค์พระผู้ทรงเจริญข้าขอสรรเสริญพระคุณทุกวัน ข้าถวายเสียงพร้อมเพรียงกัน ยิ่งชายแส่สองสาธุการด้วยเสียงประสานถวายเกียรติบิดา ข้ารักพระองค์มากนักหนา ข้าทั้งหลายมีใจศรัทธาต่อพระบิดาสุดชีวิตจิตใจ คำทูลกล่าวขอพระเจ้าสดับ โปรดทรงรับคำขอพระคุณ คำทูลกล่าวขอพระเจ้าสดับ โปรดทรงรับคำขอพระคุณ